ผ้าแพรวาค่ะ เป็นผ้าที่เป็นสุดยอดแห่งภูมิปัญญาอีกหนึ่งรุ่น หลาย ๆ ท่านจะทราบฉายาเขาเป็นอย่างดีนะคะ ก็คือราชินีแห่งผ้าไหมไทย เดี๋ยวปอนพาพี่ ๆ นะคะ จับนุ่งผ้าไหมแพรวาค่ะ วิธีการนุ่งนะคะ จับมาแบบนี้เลยค่ะ ให้พี่ ๆ ผูกตรงนี้นะคะ เป็นปมหนึ่งชั้น อีกหนึ่งชั้น เราจะใช้เข็มกลัดยึดแทนนะคะ เข็มกลัดนะคะอยู่ตรงนี้ จากนั้นตรงนี้ค่ะ เราทำหน้านางนะคะได้เลย เลือกความกว้างหน้านางที่พี่ๆชอบ แล้วก็จับทบไปทบมานะคะ จนชิดลำตัวนะคะ จากนั้นค่ะยกขึ้นนิดนึงค่ะ แล้วก็เก็บเข้าที่ขอบเอวด้านในนะคะ ถ้ายังไม่เรียบร้อยดีให้พี่ๆใช้มือค่อยๆช้อนนะคะ ใช้เข็มกลัดกลัดซิ่นนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย สวยมาก พี่ๆคะถ้าชอบนะคะ ขอรัวไลค์รัวหัวใจให้ปอนหน่อยนะคะ